โอเค สวัสดีเพื่อนๆคนด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่ในเกม onmyoji arena <laughs> มีลืมด้วยนะ หลังจากรอบแล้วที่เราเล่นน้องผีกองกอยไปนะ ถ้าสังเกตนะครับผมตังครบแล้วแหละนะครับ มีอยู่ 13,700 ละ เพราะว่าผมไปแอบเล่นมานะครับ แต่ว่าไม่ได้อัด <laughs> ก็คือทำครบแล้วล่ะ แต่ว่าไม่ได้อัดนะครับ ตัวใหม่ก็ยังไม่ออกนะครับ ตำแหน่งน้องเขาน่าจะอยู่ support นะครับ เนี่ยตัวละครชิกิงามิอ่ะ ตัวละครที่แบบว่าแพงสุดมันอยู่ที่ rate มันอยู่ที่ 12,800 ไง แต่จริงมีตัว 16,000 ด้วยนะ แต่ผม <laughs> ซื้อไปแล้ว มันหลุดมาตัวเดียวนะตัว 16,000 อ่ะ คือตัวเนี้ย เนี่ยคือตัวเนี้ย คือผมก็ไม่เข้าใจนะทำไมเกมเขาถึงขายตัวนี้ 16,000 ผมก็ไม่รู้นะ โอเค มาละ เดี๋ยวเรื่องตัวละครใหม่ที่เกี่ยวกับเส้นด้ายผมค่อยไปเล่าในเกมแล้วกัน เพราะว่าผมมีตัวที่จะเลือกเล่นละ คือเป็นน้องคิวเมเนโกะนะครับ เป็นตัว jungle นะครับ <laughs> จากรอบแล้วที่บอกว่าคุณผู้ชมคงไม่ได้เห็นผมเล่น jungle อีกแล้ว <laughs> เนี่ยกลับมาเล่นอีกแล้วเนี่ย ตัวนี้ผมอยากลองเล่นเฉยๆนะ เพราะว่าเห็นเป็นน้องแมว ผมเซตอะไรไว้เรียบร้อยแล้วละ เพราะว่าลองไปเล่นมาแล้วนะครับ ลองไปเล่นมานิดนึงละ รู้แค่ว่าน้องเขาเป็นตัว jungle assassin ที่ก็แรงนะ แต่ว่าประเด็นคือ <laughs> น้องตัวบางมากๆ <laughs> น้องตัวบางมากครับ เป็นตัวที่เข้าแล้วออกยากมากนะฮะ คือมี skill หนีแหละ แต่คือมันออกยากอะ <laughs> ตัวน้องเขาบางอะฮะ ก็คือเข้าไปคือแบบแทบตายเลยนะ แต่ passive เขามาแก้ในเรื่องนี้ครับ passive น้องคือตายเกิดนะครับ โอเค มาละนะครับ ถ้าเกิดว่าภาพมันไม่ชัดหรือว่ามัน lag หรืออะไรก็ต้องขอโทษนะ เพราะว่าเมื่อกี้ก็ลองเล่นดูแล้วมันก็มี lag นิดหน่อย <laughs> มันก็มี lag นิดหน่อยนะ เฮ้ย เพื่อนมาช่วยเราตีด้วยขอบคุณครับ ถือว่าดีมาก เฮ้ย อย่าเพิ่ง อย่าไปตีคนนู้น ตีเรา <laughs> เดี๋ยวเลือดเขาลด เฮ้ย ขอบคุณครับ เข้ามาช่วยเราตีด้วยอ่ะ ถือว่าดีมากเลยนะ ตอนนี้ผมไม่แน่ใจว่าต้องอัพ skill 1นำหรือ2นำนะ skill 1เหมือนเป็นกดแล้วก็การโจมตีครั้งต่อไปเราจะเพิ่มความเสียหายนะ ส่วน skill 2เหมือนทิ้งร่างแยกไว้แล้วก็ให้น้องเขาข่วน เนี่ย มันข่วนเงี้ย <laughs> แล้วส่วน skill 3ก็เป็นกระโดดทั่วไป เป็น skill พุ่งกระโดดทั่วไป ส่วน ulti น้องเขาก็จะแปลงร่างนะ แปลงร่างเป็นปีศาจแมว นั่นแหละฮะ เฮ้ย เฮ้ย เจ๋งขนาดนั้นเลยเหรอฮะ คิดว่าเฟี้ยวมากใช่ไหม skill หมดแล้วอะดิ เฮ้ย เขาอันนี้เลยวะ โอ้โห สู้ไม่ได้ สู้ไม่ได้ <laughs> จะตายไหมเนี่ย ตายปะ คิดว่าตายไหม ไม่ตายวะ โหล ฮะ ระวังนะเพื่อน ป่าเข้ามาแก๊งเราอะ เฮ้ย เอาว่ะ ได้ first blood ด้วยฮะ พูดถึงเรื่องตัวละครใหม่นะฮะ เห็นว่ามันเป็นตำนานของญี่ปุ่นนะครับ น้องคนนี้นะ ที่เป็น support นะ คิดว่าน่าจะเป็นตำนานเกี่ยวกับด้ายแดงฮะ ด้ายแดงแห่งโชคชะตา คิดว่านะฮะ เดา แต่ว่าน่าจะใช่นะ เพราะลองดูจากหน้าเริ่มเกมอะฮะ เขาจะมีโชว์อยู่ <laughs> เขาบอกว่าตอนคนญี่ปุ่นเขามีความเชื่อว่าเกิดมา ตอนเราเกิดมามันจะมีด้ายแดงคล้องมือคนที่เป็นคู่ชีวิตเราอะ ประมาณนั้น เฮ้ย เอาเปล่าน้องปู น้องปูเอาไหม เฮ้ย น้องปูทำไมโหดจังวะ เฮ้ย น้องปูทำไมโหดขิงไง โอ้โห ตีกูติดใบด้วย เอ้ย เดี๋ยว กระสุนคีบลูกนั้น อย่านะเว้ย <laughs> เอ้ย เกือบตาย ผมอัพ skill 1นำดีกว่านะครับ ผมว่ามันน่าจะดีกว่านะ เฮ้ย เออ สวย ทำไมกูไม่ได้วะเนี่ย เฮ้ย อย่าเข้ามา นี่เพื่อนเรา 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 เฮ้ย เอ้ย อย่าทำ อย่าทำ เอ้ย ทำไมผมรู้สึกว่าเหมือนมันแหลกๆวะ โอ้โห เขาไม่ตาย เอ้ย ผมซื้อลงของไม่ได้ เฮ้ย ทำไมเป็นอะไร เกิดอะไรขึ้น ทำไมผมรู้สึกเหมือนกด skill ไม่ค่อยไปเลย อะไรกันครับเนี่ย เหมือนเรามา gank อะไรไม่ค่อยทันเลยวะ <laughs> เราเป็นป่าที่มา gank อะไรเขาไม่ค่อยทันเลยอ่ะ เออ ทำไมเป็นคนอย่างนี้เนี่ยฮะ <laughs> นี่เราจะ gank ละ เราจะ gank ละ เชื่อใจเราได้ เชื่อใจเราปะ เฮ้ย อ้าว เฮ้ยเนี่ย คุณผู้ชมเป็นพยานให้ผม ผมแหลก ผมแหลกเว้ย ผมแหลก <laughs> เนี่ย เอ้ย กระโดดเข้าไปปุ๊บแหลกเลยอ่ะ ไม่อยากจะบอกชื่อค่ายเน็ตนะโหล <laughs> ทำไมอ่ะ <laughs> เอาเนี่ยแหลกอีกแล้ว มันเป็นบ่อยมากเลยนะ ตอนผมเล่นพวกเกมแนว MOBA อะไรพวกเนี้ย แล้วมันจะเป็นเฉพาะตอนที่ผมเล่นเกม MOBA เลยนะ อะไร อะไรฮะเนี่ย อะไรฮะเนี่ย เฮ้ย ทำไมตัวนี้เขาถึกจังวะ สวย ตายปะเนี่ย เฮ้ย โอ้โห ขอบคุณ เฮ้ย เฮ้ย รักจังเลย รัก รัก <laughs> รัก รักที่สุดเลย เฮ้ย support อย่างนี้เล่นดีมาก ผมชอบ ผมชอบ เพียงแค่ช็อตเล็กๆเท่านั้นนะ เมื่อกี้ผมอาจจะสิ้นใจได้เลยนะ โคตรประทับใจเลยครับ จบเกมไปไม่ว่าจะแพ้หรือชนะ ผมจะกดไลค์ให้เขาครับ ผมปฏิญาณไว้ <laughs> เฮ้ย ไม่เอา ไม่เอา อย่าลากมา อย่าลากมาหากูสิ <laughs> เนี่ย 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 เห็นไหม เฮ้ย แปลกๆ รอบเมื่อวานยังไม่เป็นเลย เออ เมื่อวานไม่แหลกเลยนะ แต่ทำไมรอบนี้แหลกบ่อยจัง นี่ ได้อยู่ ได้อยู่ เราล้วงหลังได้ สวย เยี่ยมไปเลย เยี่ยมไปเลย แย่ ตรงนั้นฮะ ตรงนั้น ต้องให้คนอื่นเข้าก่อนนะ <laughs> เราเข้าไปคนแรกเราตายแน่ๆเลย ถือว่าเราจะเก็บ assist ส่วนใหญ่ก็เถอะ ไม่เป็นไร ถอยก่อนไหมเพื่อน ฝั่งตรงข้ามเขาเกิดมาแล้ว ถอยก่อนเนาะ ถอยก่อนดีกว่าวะ บอกเพื่อนถอยก่อนดีกว่านะ เดี๋ยวเข้าหลังก่อน เออ เนี่ย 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 เดี๋ยว <laughs> อุตส่าห์ล้วงหลังทำไมอยู่ๆแม่งเด้งไปข้างหน้าวะ อ้าว เฮ้ย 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 เดี๋ยว เดี๋ยว เออ เออ สวยสุดยอดไปเลยฮะ เยี่ยมยอดไปเลย วู้ ฮะ เฮ้ย ควอต้า ถามจริง จริงเหรอ <laughs> เย้ ชนะแล้ว
敵のコーチを攻撃して。
เนี่ยชนะแล้ว เนี่ยผมกดซื้อไอเทมผมยังไม่ติดเลยอะอะไรอะ โคตรอันนี้เลยอะอย่างปั่นเลยอะ เดี๋ยวผมลองกลับไปดูในคลิปจริงๆที่ผมอยากรู้ว่ามันจะแหลกขนาดไหนวะ ถ้าเกิดว่าตานี้มันแหลกมากๆก็ต้องขออภัยนะครับ แต่ว่าผมไม่รู้เป็นอะไรฮะ เป็นเฉพาะตอนเล่นเกมโมบ้าเลยนะ มันจะแหลกมากเลยอะ นี่เดี๋ยวเราไลฟ์ซับด้วยฮะ โอเคนะครับ ตามธรรมเนียมเกมนี้ก่อนจากกันไป เดี๋ยวเราจะไปอ่านประวัติข้อมูลของตัวละครนะครับ โอเค แล้วของเสร็จปุ๊บก็ไปอ่าน <laughs> ประวัติน้องกันเลยดีกว่า ก็ skin น้องก็จะมีอยู่ โอ้โห เยอะอยู่เนี่ย <laughs> เยอะอยู่เนี่ย ไม่ค่อยได้เข้ามาดู skin น้องมีเยอะอยู่เนี่ย เออว่ะ ก็ถือว่าดีนะ อันนี้เป็น ภาพตอนเราชนะป่ะ ตอนเราได้ MVP ป่ะ มันจะขึ้นหน้าอย่างนี้ไหม ใช่ไหม ตอนเราได้ MVP ก็จะขึ้นอย่างนี้ฮะ ก็น่ารักดีนะ น่ารักกรุบกริบดีนะ โอเค เดี๋ยวเราอ่านประวัติของน้อง คิวเมเนโกะกันเลยนะฮะ แต่ปีศาจตัวนี้ผมไม่เคยได้ยินเลยว่ะ คิวเมเนโกะ เนาะ เคยได้ยินแต่ตัวปีศาจตัวนี้ฮะ ไอตัวอะไรนะ เนี่ยครับ เนโกะมาตะนะครับ เคยได้ยินแต่ตัวเนี้ยนะครับ ถ้าเป็นปีศาจแมวนะ ของญี่ปุ่น นี่ตัวนี้ก็เป็นตัวใหม่เหมือนกันนะครับ แต่ตัวคิวเมเนโกะนี่ออกมานานแล้วนะฮะ โอเค <laughs> อ่านกันเลยดีกว่า เดี๋ยวก่อนที่จะไม่ได้อ่านนะครับ คิวเมเนโกะนะครับ ไม่คิดเลยว่าแมวเหมียวสุดเท่สุดกล้าหาญผู้นี้จะหลงอยู่ในป่าได้จริงๆนะฮะ ป่าด้วยวะ เหมียว นี่ข้าไม่เคยบอกใครเลยนะเนี่ยเหมียว เอ๊ะ ทางนั้นเหรอ รอก่อนนะเหมียว <laughs> คือผมต้องมาเหมียวตามไหม คือไม่ต้องก็ได้เนาะ หรือต้องวะ อันนี้เป็นบทของคิวเมเนโกะพูดนะครับ แคกแคก นี่ท่านขอถามหน่อยสิ ว่าจะออกจากป่าที่นี่ได้ยังไงอ่ะ ก็คือตอนนี้หลงป่าใช่ไหม เทสโซนะครับ เทสโซคนนี้น่าจะเป็นคนที่คิวเมเนโกะถามนะครับ คิวเมเนโกะ เฮ้ย เจ้าหนูนี่ ข้าถามอยู่ไม่ใช่หรือไง ก็นั่นแหละผมอาจจะมีอ่านติดขัดบ้างนะฮะ สายตามันเบลอ เทสโซนะครับ ก็เลยบอกว่า หากให้ทองคำ 1,000 ตำลึงกับข้าแล้วก็ ข้าจะนำทางให้เจ้าก็ได้นะ คิวเมเนโกะ คิวเมเนโกะก็บอกว่า เหมียว เจ้าดูสิ ว่าข้าดูมีเงินไหมอะเหมียว <laughs> กูต้องเหมียวตามจริงเหรอเนี่ย เทสโซก็บอกว่า ฮะ หายใจไม่ออกเลย ข้านำทางให้ได้นะ อ๋อ ก็คือถ้าช็อตอย่างนี้ก็น่าจะเป็นประมาณว่า <laughs> ตอนที่คิวเมเนโกะบอกว่า ดูซิว่าข้ามีเงินไหมนะเหมียวอะไรเงี้ย ก็น่าจะประมาณแบบกำลังบีบคอเทสโซอยู่นะ <laughs> คิดว่าน่าจะเป็นประมาณนั้นนะ คิวเมเนโกะพูดนะครับ เป็นอย่างนี้ตั้งแต่แรกก็ไม่มีปัญหาแล้วเหมียว เทโซพูดนะครับ คงไม่สามารถแลกเปลี่ยนความคิดกับคนชอบใช้กำลังอย่างเจ้าได้จริงๆสินะเนี่ย คิวเมเนโกะก็บอกว่าหืมเทโซไม่มีอะไร ตอนนี้จังหวะนี้คุณผู้ชมก็ลองแยกจินตนาการเองนะครับ คิวเมเนโกะก็บอกว่า เอ๊ะ ล้อหมุนๆของเจ้าดูน่าสนุกดีนะเหมียว เทโซ นี่เป็นเครื่องมือเดินทางอ่ะ เพียงชนิดเดียวของข้าเลยนะ คิวเมเนโกะ ข้าเล่นบ้างสิ เทโซบอกไม่ได้นะฮะ คิวเมเนโกะ <laughs> แล้วก็เทโซก็บอกว่าเชิญเลยก็ได้ ก็คือถ้าเกิดว่าเทโซไม่ให้คิวเมเนโกะเล่นก็คือน่าจะโดนใช้กำลังอีกนั่นแหละ ก็คือโดนทุบอีกแน่เลยนะ เทโซก็เลยเข็ดนะ ก็เลยกลัวก็เลยให้เล่นก็ได้วะอะไรเงี้ย คิวเมเนโกะก็บอกก็สนุกดีนะ สนุกจริงๆเลยนะฮะ ล้อหมุนนี่เป็นของข้าแล้ว ตั้งชื่อว่าล้อเหมียวละกัน เทโซบอกช้าก่อน นั่นมันของสำคัญของข้ามากเลยนะ คิวเมเนโกะบอกว่า วากเหมียว <laughs> ผมไม่เข้าใจประวัติรอบนี้เลยอะ <laughs> คือเหมือนมันเป็นแค่ บทตัวละคร2ตัวเขาเล่นกันเฉยๆอ่ะ <laughs> มันไม่มีอะไรเลย <laughs> มันไม่มีอะไรเลยอ่ะ มีแค่นี้จริงอ่ะ มีแค่นี้ฮะ โอเคนะครับ ก็จบไปแล้วกันนะครับ เกม onmyoji arena นะครับ กับประวัติเก่าๆของน้องแมวนะฮะ <laughs> บางทีผมอาจจะกล่าวเองก็ได้นะฮะ ถ้าเกิดว่าไม่เข้าใจหรือว่า ผมพากไม่ดีหรือว่าอ่านประวัติแล้วงงหรืออะไรไม่เข้าใจก็ต้องขอโทษนะ <laughs> คือมันเป็นอย่างนี้จริงๆอ่ะ คือตอนนี้ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้แคสเกม แล้วก็อ่านเนื้อเรื่องไปด้วย แล้วก็ เล่นไปด้วยนานแล้วนะฮะ ก็เลยเริ่มกลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้ว <laughs> เริ่มกลับมาแบบว่าพูดไม่ชัด ก็คือ สายตาผมสั้นใช่ไหม แล้วพอผมต้อง มองอะไรเงี้ย ผมต้องมองในระยะแบบที่แบบว่าใกล้นะครับ แล้วก็ต้องเพ่ง เพื่อแบบว่า ให้ตัวหนังสือมันจากลายๆเบลอๆมันเริ่มชัดถูกป่ะ ถ้าเกิดว่าคนสายตาสั้นน่าจะเข้าใจนะครับ แล้วพอมันเริ่มชัดใช่ไหม แล้วผมก็ต้องพูดตามถูกป่ะ แล้ว ความเดิมอยู่แล้วอ่ะ ผมเป็นคนพูดเร็วนะครับ เป็นคนพูดเร็ว แล้วก็เป็นคนที่ ลิ้นไก่สั้นนะครับ มันก็ไม่เชิงสั้นอ่ะ มันก็ไม่เชิงแบบ พูดติดขัดหรือว่าพูดไม่รู้เรื่องอะไรขนาดนั้นนะครับ นั่นแหละก็คือลิ้นมันอันเนี้ยบ่อยนะครับ <laughs> นั่นแหละนะครับ ก็พอมันมาพูดเร็วด้วย แล้วก็กลับต้องเพ่งด้วย มันก็เลยกลายเป็นแบบว่าเหมือนอ่านหนังสือติดขัดนะครับ อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ก็พยายามจะ อ่านให้มันช้าลงแล้วกันนะครับ แล้วก็มีสมาธิกับการมองมากขึ้นนะครับ น่าจะแก้ได้อยู่นะครับ โอเค จบไปแล้วจริงๆนะครับ เกม onmyoji arena นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ โอเค ขอบคุณเพื่อนๆมากนะครับ ที่เข้ามารับชมจนถึงตรงนี้นะครับถ้าเกิดว่าชอบก็ฝากกดไลค์ด้วยละกันนะครับ ถ้าเกิดว่าชอบมากๆก็กดติดตามนะครับ มีอะไรอยากจะสอบถามหรือว่าอยากจะติชมอะไรก็คอมเมนต์ไว้ได้ใต้ล่างนะครับอ้อแล้วก็ฝากเพจ Facebook ได้ละกันนะครับ เพจมีชื่อโอไฮโยนะครับ ชื่อตาม channel เลยนะครับ พิมพ์ไปตาม channel เลยก็ได้นะครับ หรือว่าจะพิมพ์ไปว่าแฟนเพจ OHY ก็ได้นะครับ น่าจะขึ้นเหมือนกันนะครับเพจนั้นก็จะทำเกี่ยวกับการ์ตูนนะครับ แล้วก็ แชร์คลิปนะครับ แชร์คลิปวิดีโอลงนั่นแหละนะฮะ <laughs> ก็คือช่วงนี้อาจจะยังไม่ค่อยว่างอัพเท่าไหร่นะครับ ก็รอเรียนจบก่อนละกันนะครับ ค่อยว่ากันนะฮะ ขอบคุณมากๆที่ดูจนจบนะครับ โอเค ไปแล้วครับ ฝันดีครับ